เขาจะไม่เองเนี่ย มาแล้ววัน
เปียกอยู่ดิ
คือกันแล้วผมบอกแล้วผมจะขอไปอำเภอข้าวด้วยครับ
ไปหาพ่อกันได้ไหม
กินไหนไปเที่ยวหน้าเขาต้องบอก
สัญญายัง
เขาเอาเงินเงินเงินยืมไหม
ดีนะ
ได้หลายป่ะครับ ขอเบิ่งในเด้อ
ได้ครับ
ขายไปแล้วเมื่อกี้
เจ้โอ้ขายไปแล้ว อ้าว โอ้ อัน ไปไหนนี่จังสิเนาะ
ครับ
โอเคครับ โอ้ยอันนี้จัน เคลื่อนหวยคือบึงกันนี่ไหม
บึงครับ
บึงบันแพงป่ะโอ้บึงบันแพง บึงบันแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม น้ำมาแล้วครับพี่น้อง บางคนบอกว่าเกิดมาอายุ สิได้มาสามสิบกว่าปีแล้ว บ่เคยเห็นน้ำท่วมขนาดนี้จักเทื่อครับ บ้านแพงโกสุมครับ ฝั่งโน้นก็ตึกแหครับพุ่นนะ น้ำฝั่งพุ่นก็ไหลคือกันครับ ไหลลอดสะพานนี่แหละเข้ามาในบึงบ้านแพง ฝนตกอย่างต่อเนื่องครับน้ำเข้ามาอย่างหลายเลย นะครับมวลน้ำ
ตายว่าต่อยให้โดนแล้วกันตายกัน
กระดอกกระเดีย
มื้อนี้สองรอบเลยเด้อมื้อนี้
ขวาเขาจะเรียกกันว่า
ฉันเดี๋ยวส่งของเด้อกลับบ้านเลย
มาด่วนเลยจ้ะ
มาลุ้นกันครับจมสะดุ้ง
ฉันแลนหนีจากพระเจ้าเด้อ
ทำตัวบ่ จะไม่สาได้สานี่อันหลานได้
เอ็มเดมาหรอ
ฝนมันตกคักบ่ครับเมื่อคืนนี่คือจังได
ของปุ๋ยสา
เมื่อคืน ขาโคกโอ้
เรียกว่า
ทางโคกตกยางแห้งเนี่ย อืมแต่หาโมงแรงหมู่บ้านน่ะ
แม่ครับ
สอดแจ้งเลยบ่ครับเนี่ย
แม่รถแจ้ง
ตกขึ้นเดียวแต่หาโมงแรงนะ
เขาคือบอกสอนมานำหน่อย
จักแล้วน่ะ
หน้าหน้าไม่ใช่ค่ะ
เออเสียดายเนาะ เอ้ยแต่มัน เออ ให้เราซ่อนมานำมาสะดุ้งมานำแจ๋วเลยครับเนี่ย
สะดุ้ง
ได้ทุกป่าแล้วแม่ เขาเจ้าขายไปแล้วรอบนึงแล้ว
ปลาหยังได้ปลาหยังสะดุ้งห้าง
เออ
เป็นปลาหยังสะดุ้งห้าง
ได้ปลาร่วม
มันดี
เอ้ย
ปลายังก็ดี
ฝนตกมือเดียวเนาะตั้งแต่หาโมงแรงสอดแจงยังปาง ตอนนี้ก็เกือบบ่ายโมงครับ น้ำเต็มอันนี้บึงนี่นะจำไม่ได้นะบึงดิ
บึงครับ
บึงบ้านแพงนะครับเนี่ย เออเต็มบึงบ้านแพงแล้วครับเนี่ย ไหลลวดไหลลวดไหลล่วงแล้วเนี่ย เว้ยกระดอกกระเดือครับคนน่ะ เต็มอายะ เออได้อีกแล้วปลาเนี่ยอ๋อ โอ้ปลาสลิดไง โอ้ คนน่ะ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ โอ้ ยกช่วยเจ้าบาทนะครับเนี่ย ยกช่วยนะยกช่วยนะอีกเจ้าบาทหนึ่ง <laughs> เออ
บอกเพื่อนเรา
เออเดี๋ยวเออ
สั่งแล้วเด้อ
เอาเจ้าสั่งแล้วอ่ะ <laughs> เอา เออ หาตรงนี้ขายตรงนี้ครับมีคนมายืนล่อสั่งปลาอยู่นี่แหละครับเนี่ย โอ้ ถือวิกฤตเป็นโอกาสครับ
กินไม่กินโคตรมันโทรมาเลยบอกให้ง่ายเขาก็เลย